ไปนะเขาชื่อไปเจ้าเอ้ย ไปงานช่างเราก็
อ่ะเด้อไปเท่าเอ้ย อ่ะพร้อมรอเด้อ อ่ะสาธุสาธุสาธุเด้อในลูกเท่าประกำตัวประกำตัวมาสุดตัวมามีตัวมาปลามาแก้วมานุ้ย มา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 เข้ามามาเถอะมาเจียงกับว่าเจียงกับลุงเจียงมาตะดำมาเรียงมามะมาจาตั้งประกำลุงประกำสุประกำแส่ตั้งเจ้าที่เจ้าฐานตั้งเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าน้องครองบึงเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเด้อที่ควันเจ้าบุญบะบุญบอนดอฝ่ายเจียงห้อยฝ่ายเจ้าห้อยกับควันเจ้านำจุสมนาคุณเด้อลูกเท้าประกำตัวประกำลูกเท้าตู่ลูกเท้าทรงให้ก้อนจุ่มก้อน อ่ะ ลูกเท้า เมาตึกเกลียวเฮ้ยบรรณาบรรณาที่ควันเจ้าบุญบะบุญบอนดอตอนนี้กันเจ้าห้อยแล้วก็บุญหลอกงานหลอกการบุญแล้วก็นังลบที่ควรนังโครงการแน่ปันเจ้าก็จะสมนาคุณรู้ด้วยเนี่ยผลไม้รากไม้แล้วก็ปลาลีสมนาคุณ อนุสาวประกามบุญจาบุญวายบุญรับบุญรับทราบคือกันเจ้าบุญบะบุญบอนดอสเนกับกันเจ้าไอจอนจานวายแล้วก็ออนเซนออนพรกันเจ้าอันโน พระเจ้าว่ากตาเกิดมั่งมีสีสุขอันเจริญรุ่งเรืองเด้อย้อนที่เจ้าเนี่ยจัดร่างได้ไหนกันเจ้ากับมะทำไมน้องนายจะกวนนังก็ เออกับกันเจ้าตัวเองลือเฮ้ยลูกเท้าเอ้ยลูกเท้าประกำตัวประกำเอ้ย กันเจ้าลือเลยสเนกันเจ้าเต็ดจะเลยกวนนังก็ปกปักรักษาคุ้มครองอะไรกว่าเจียงมากันง่ายๆที่สมประกอบอ่ะไปเช็คกันละ
ไปเช็คไปเช็ค ไปเช็คไปเช็คไหม
ไปเช็ค
ไปเช็คอีกก็
สมตาปัจจานแบบุญตัวสอเนาะอันกัตโชอันกัตเตลาอันกัตจุกัตไทยอันกัตความสุขความเจริญดื้อ เรารออยู่ในความประกอบทุกคนทุกอย่างเลย ไอ้ยา
ไปโกไปมาแต่ปวดไปไป
ยาวเลยนะเอาสิบนาทีเลยนะตั้งได้
ไปมุกกันมุกเลย
โกรธคืออะไรกัน
รีบ
โอ่ะสาธุสาธุสาธุเด้อในลูกทองกำตัวกำมุ้ยเนี่ยส่วนมาสุกมาหมี่มาปลามาแก้วมานุยมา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 เถอมาเจียงกบเจียงกำลงเจียงมาสดำมาเรียงมามะมาจ้าตั้งประกำล่วงประกำโตประกำแต่ตั้งเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าน้องครองบึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเด้อเดินเด้อจุฬาจิงจุฬาเต้จุจ้าจังหวัดจังหวัดเจ้าสู่ดมสมพรของกันเจ้าเด้อ
ได้ค่ะเด้อลูกสาวเอ้ย
ที่กันเจ้าบุญบะบุญบอลดอ เออไปเจียงเจ้าห้อยไงนะก่อนเจ้าก็น้องจูสมนาคุณแสดงกับเจ้าห้อยลือๆแล้วก็ก่อนเจ้าหนึ่งอ่าตั้งนางแอเจียงจีกัวโคไงตัวก่อนเจ้าก็หนึ่งจีลาแอเจียงกันจูโดเนเด้อนำอ้อย
คนนี้ก็รู้ตัวได้ไงคนเจียวกับครัว เราก็จะคือซาลาโตเด้ อก็ไปครัวได้เนาะ ต้องกล้วยกัดงาน
นางแอจูโดอุดุงยองแล้วนางกินแม่แล้วก็พอว่าจีเจืองบึนกวนบึนเจ้าเด้อลูกเต่าประกำตัวประกำเอ้ยรับรู้รับทราบเด้อก่อนเจ้าเตโดเราเด้อเนเตโดตั้งแต่ไงแน่เลยพอไป
เออ กล้วยกัดงานก็
ก่อนเจ้านางจีเอเอ่อนำอ้อยจูจูโดอุดุง แล้วก็นางจีเอจูก็ขันเบอร์ไปแรกกับก่อนเจ้านางเอจีจึงพอบึนกวนบึนเจ้าเด้อลูกเต่าประกำตัวประกำเอ้ยรับรู้รับทราบเด้อแน่ อ่ะ บรรณาบรรนายก็ได้เนี่ยจืนเด้อจุใจจังหวัดจังหวัดจังเจ้าเด้อปกปักรักษาคุ้มครองเด้อนายเอ้ยในลูกแอเจียงจีดอกขอจีต้นเมียแซมเด้อนายอืม จีบนาการต้นเสียต้นแม่ต้นดูแลต้นอุปถัมภ์คำสู้ฮะเนาะว่าเราจีเนี่ยสมประกอบทุกสิ่งทุกอย่าง ย้อนในกัดบอลขัดย้อนในกัดบอลควงจีบนาการระบายระบือเวียงานก็อันในไลอยู่เด้อลังไลอยู่เด้อเนี่ย พอไปไอ้ ห้อยอยู่ก็ดูแล้วแสดงก็บุญว่าเวียว่างานกวยนะก็เกลอะฮะเนาะก็จะเคลื่อนฮะ ในกันเท้าประกำตัวประกำจีกวัดจูเด้ออันน้องกระเดียการงานมูจูเด้อพอบุญจีว่าพอบุญปะบุญแยงเนื้อฮะเนาะ แต่สมมันซาในกันในการบุญปอกเจ้าจูนั่งเน่อืม มันจะกัดตัวแทนดอกต่อจีก็ วันเจ้าจูบึ้งกันบึ้นวันล้านวันเลนวันโลนเนี่ยเอ้ยจีว่างานแทนเด้อลูกเท้าประกำตัวประกำเอ้ยรับรู้รับทราบเด้อเน่ วันเจ้าเออเจ้าแท้ๆที่กลัวนั่งเอ้ย อันนั้นบุญจีว่าเวียว่างานแทนนะสมซากันเจ้าอันนั้นก็แต่โจกกัตเตลับกัตเตโจกกัตเตชัยอัตกัตเตความสุขความเจริญ วลาเจนสมประกอบทุกสิ่งทุกอย่างอาสาธุเออในลูกประกำตัวกำมือน้อยเนี่ยหอยเตือนด้วยนะ อุดมสมพรอันกรอันเจ้ากัตเตโจกกัตเตลาบเด้
ก่อนตะเลินมาแกง
อกัตเตโจกกัตเตชัย
กมอแล้วนะ
ย้อนดิ้งหนีดิ้งตะกอวลาเจนสมประกอบทุกสิ่งทุกอย่างเจียกแทรกตัวกันนะก็
ตะเลิน
อนุทาประกำตัวประกำจีต้นเสียต้นแม่จีต้นดูแลดูตั้งป่วยตั้งอาเจียนตั้งรถตั้งเรือตั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่คนเจ้าก็ตามมาสมบัติพัฒคาร ปลาแยงแกงตามวินาในในที่คนเจ้าก็เจออนุทาประกำดูแลและสมซาแล้วก็ขยากวัดจุดื้อนุทาประกำโอ้ยปลาแยงแกงตามกันนะก็ขยากวัดอยู่อันก่อนคนเจ้า เอออันก่อนเจ้าบุญ
ก่อนตะเลินมาแม่ว่าแม่
เออบุญวาจีวาเน่บุญสร้างบุญสร้างกุศลจีวาจีทุกสิ่งทุกอย่าง เออสร้างคุณงามความดีที่อนุทาประกำตัวประกำรับรู้รับทราบรับดิ่งเด้อ
ไปแม่มาใส่คอแม่เราก่อนก่อนเราใส่คอแล้วก็ทุกข์
ก่อนเจ้านางแอเจียงที่บัวขอลกปล่อยลาเนาะจูตะปูลก็ใส่แล้ว
แม่เด็ดไปลูก
ตะปูก็ใส่หรืออืม ลางจูตะปูลใส่ลือแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองมีนา
มาไป
จูห้อยโจกับวันที่ยี่สิบสอง
พูดเราก็ต้องให้นะ
ตุลาตะปูลใส่เปี้ยพอดี
แต่จับจุดจุด
แล้วดงมาตันเจ้าเตือนดงตะเลิดอยู่ตื่นบาไงตื่น <laughs> ดงตะเลิดอยู่ตื่นบาไงตื่นจนวันที่ยี่สิบสี่อืม บุญเจ้าวันที่ยี่สิบหกวันเจ้ากับพานที่เรางานอยู่แล้วใช่ไหมครับ อนุเท่าอปตะอนุเท่าระสมตาอุปถัมภ์คำชู นุนนำอ่อนก่อนเจ้าคูนะคูนะ ต่อไปมาเจียงมันเอาที่ไหนแยกก่อนแยกเจ้าเออตอนนี้เราก็แยกแล้วไอ้ลบตัวจุกว่าจะจมพูนจะเงี้ยจะเงี้ยมาเชิงก่อนบุญก่อนบุญเจ้าที่เรื่อยๆคุณนะ แต่บุญดัลเท่าประกำตัวประกำก็คุยมานดีเนาะคุยบุญเรื่อยๆก็ อ่าขันคุยบุญดัลจีโดดัลก็เวลาก่อนเจ้านะว่าขี่วันนี้นะก่อนจะสมนาคุณเท่าประกำตัวประกำบุญจาบุญวัดตะเรื่อยอ่ะ อ่ะ สาธุมุตาประกันตัวประกำโอ้ยเนี่ยงวยแล้วงวยตื่นนึกมุเท่าตู่มุเท่าส่งให้
เออ
คอยคุณให้อนุจำปาตั้งเครือโอ้ยบรรณาบรรณามุเท่าหมายมุเท่าเป่งตรวจมาสุกตรวจมามีมาปลามาแก้วมานุ่ยตั้งเตรียเลยมาไปเอาบรรณา วัวบรรณากระจูนเออเนี่ยจูอุดมสมพรอังกรอันเจ้าจ้างไว้ไปเจแล้วอันโจกอันใจอันเจนอันปอนก่อนเจ้าอันก่อนเจ้าปุเจ้าว่าเจ้ากันมังมีสีสุขเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าที่ตั้งมาเนเด้ออันร่างกายก่อนเจ้ากูนะกูนะในปลอดโรคอันใจกับปลอดทุกข์อันก็แต่ความสุขความเจริญเด้ออันกายปลอดทุกข์ เอออันกายปลอดโรคอันใจปลอดทุกข์อุดมสุขอุดมสุขอันก่อนอันเจ้า อันพระเจ้าว่ากระเจ้าเกิดมั่งมีสีสุขเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าที่ตั้งมาแน่ทั้งหน้าที่การงานทั้งชีวิตครอบครัววรวาจิตสมประกอบเด้อ
จุดทำมาตัวตีเลย
งานกัดบรรขัดบรรควงเด้อปลาแยงแจงตามบุญงัดเอาหอยจูไหลจูเด
อาป้า การทำงานอีกจำจะเตะอะไรหนู้จะดิ่งว่าจะกินอะไร
อนะ มาแล้วมาตื่นนะมาจับแต่ละกะลายิงลาเตสุยาจามลูกบอลกวนดีเด้อสนายนุตาประกำตัวประกำเอ้ย
เดี๋ยวกลับไปนะ
นะ ปลาแยงแจงตามกับเจ้าแกอ่อนเปล่าดูเนี่ยนะ อุดมสมพรของความเจ้าก็โจกก็ลาบก็โจกก็ชัย
ที่นี่ไงจะรับลง ที่ลงไป
อ่าเงินไหลนองทองไหลมาเด้อ พอลอยจีนันสมประกอบทุกสิ่งทุกอย่างไหนย้อนในกัดบอลขัดย้อนในกัดบอลควงเด้อ ขอบารมีพระครูประกรรมจงมาปกป้องเด้อขอบารมีพญาคชสารจงมาคุ้มครอง ให้พ่อแม่ เอฟ ซี แล้วก็ทุกท่านทุกคนในครอบครัวมีแต่โชคมีแต่ลาภมีแต่โชคมีแต่ชัย
ทรมานทางห้องเวลาดู
มีแต่ความสุขความเจริญเด้
ก็แม่โทรศัพท์กี่นาทีอร่อยมากกับมีอีกเลย
อ ขอบารมีจงมาบังเกิดเป็นแก้วจับพันธรังสีบารมีแวดล้อมล้อมโลกจักรวาลตัวตนอนัตตาให้ได้เกิดมา
แต่ว่าบิดใจไหมอะไรอีก
เป็นแก้วกันกับพระฤกษ์สารพัดเนรมิตสรรพสิ่งประสาทประสิทธิเป็นเงินคำคำแก้วแก้วแหวนเงินทอง เพชรนิลจินดาแก้วตาวาสิงแก้วแหวนแสนสิ่งแก้วแหวนล้านสิ่งทรัพย์สินสริงคราน บริวารพร่องพร่ำเป็นสมบัติข้าวของเป็นทรัพย์สินเงินทองเงินทองไหลหลังเงินคำไหลมาพอกพูนมากมี หลากหลายมากล้นเกลื่อนกลนกันมาเต็มตึงตึงอึ้งตึงเต็มเจียดาปาดพื้นมากมีเป็นเสบียงทั้งจิตเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงลำเลียงทรง เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงลำเลียงในธาตุในขันธ์ร่างกายกายาชีวิตจิตใจ แห่งข้าเจ้าทั้งหลายแห่งลูกหลานทั้งหลายเด้อ อ่ะ ไอ้แซงจีตังกระดอบดูสเนี่ยบัดดีแล้วก็ไอ้แซงตังกระดอบอืม
อาจจะมาตาแล้วบอกเดซ่าเซ็ต
เตซ่าบึ้งถึงยังบึ้งตัวนี้
อืม
ปาไปกินนั่น
อ่ะไอ้เส้นจีวัน
อย่าทันอย่าทัน
เส้นมันกระทบอ่ะ
อย่าทันไอ้ใส่จุงไอ้สารเพียนยงละ
เออตาเพี้ยนย่องไป
เอายานี้เอาสารมาปูก่อน
เนรมิตสรรพสิ่งประสาทประสิทธิเออ ทำก็จะ
เดินตัวเอง เออก็ไม่เดินแล้วนะ เมื่อวันย้ายสิในเดินมาสรอยเดินย้ายเดินมาสรอย
เอ๊ะแม่คุณโซ่ตุ๊ ปะเชื่อว่ะแค่ได้ แค่เออปะตุ๊ ปะตุ๊ยาเจ็บยี่แค่
ก็
เอ๊ะคนยักษ์
ก็ได้ไปตุตบู
ไปจะหาย ก็หาย
ได้ ได้ได้
อะไรทั่วจูนม้วยละมาตด แต่จะไหนไหนมาตู้ไหนตู้ไหน เออเออตะโกนเลย
โจหอยแล้ว
อืม
จ่าจังหวะเด้อไม่เท่า
จ้าจังหวัดเด้อ
จ้าเด้ อแม่เฒ่าเอ้ยแม่เฒ่าสาว
จ้าเด้อ
ทวดตะเกียเฮ้ยบนาบนายเชิญเด้อจุจาจังหวัดเด้อก่อนเจ้าบึนบะบึนบอนดอ เออตอนนี้ก็เที่ยวแล้วก็
คิดว่าโมคิดเนี่ยกลับลงเลยนะกลับลง
ก่อนเจ้านางแอเจียงจะกลัวนางโครงการ
เจ้าเอ็นถูกคอลงลอยเด้อ
ลงปลอยแล้วก็เออ อนุเทาประกำทวดประกำรับรู้รับทราบเด้
เออสงสารบรรษาเจ้าเด้อเจ้าบุญบะบุญบนดอกอันจ่าหน่อยได้
อนุเทาแม่เฒ่ารับรู้รับทราบเด้อสเน่ รับรู้รับทราบเลยแล้วนุเทาประกำเทา
เออจ่าหน่อยได้เออ
ดิ้งแล้วสเน่ก็นุเทาแม่เฒ่าทางกระดอบเด้อ เออกันเจ้าแง่เจียงจะกลัวทุกข์กับส้มซาเนี่ยแบบืนตะซออยู่ไอ้ดิ้งเจี้อยู่ไอ้ดิ้งไอ้จิ้งปื้ออยู่ไอ้ดิ้งวัสมะสมอฮะเนาะ
จ่าหน่อยก็ได้
วลอเจกันสมประกอบทุกสิ่งทุกอย่างฮะอ่ะมักบลองมักบลองมักน้ำส้มน้ำหวานเชิญเด้อ
จ่าหน่อยได้นมเท้าสาวก็ได้ก้อยมุย
จางว่าเด้อแม่เฒ่าเอ้ย
ก้อยมุยนะกิจาเด้
ต่อจ้าทั้งบัวบุญกับจากว่าทั้งแนวเท่าปลอนจุมปลอนจีฮะกันในทั้งทุกเกิดงานนั่งอืมอืม
อ เด้ อ จ่าจังหวัดเด้อไม่เท้าเอ้ย
อุดมสมพรของกรอันเจ้าเด้ออันก็จบกัดลาภอันก็จบกัดชัยอันก็แต่ความสุขความเจริญ
เราดูเดียวมันเพื่อน
ที่
จ่าจังหวัดเด้อไม่เท้าเอ้ยก้อยมุย
อืม ทั้งเสียหาบรรณาบรรนายเนาะ
บักละเออบักละเออ
อืม อีกะคนเจ้าดิ้งแล้วเนาะกะยากะจูเลยจ้าเนาะ
จ้าไว้จะจ้าเลยเว้ย
เราจะบึงไว้เนาะก็ได้จำบืนเนาะ
ก็ได้จำบืนเนาะเจ้า
กันไม่ไงรุ่นเนาะ
ชายชายนาพยาธนอย
อืมแล้วก็ยาโนตัวเองเนาะโอ้รอไป
เออแล้ว เออเออเออแล้ว
เจ้าก็ลอยนายมันจิตเจ้า
เออเอา งอยแล้วงอยชื่นเด้อ
ngoài là ngoài trên ngoài
อ่างอยแล้วงอยชื่นจ้าแล้วจ้าทืนเนี่ยจานไปใจจานไปจูนจานกลับตลบอันตัว
ตัวเด้อเจ้าเอ้ยจานแจงจูนจ้าเออ
จากงอยไปใจแล้วก็อันโจกอันชัยอันเซนอันพรก่อนเจ้าหันมือเจ้าว่ากระตาเกิดมั่งมีสีสุขเจริญรุ่งเรือง
เจ้าใจกับเจ้าเด้ อ โอ้นกตัวแอร์เลยจุปักนี่เลย
ก้าวหน้าจีตั้งมาเด้อทั้งหน้าที่การงานทั้งวอลวจีทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเอ้ยเวียงานกันเลยจูเด้อแม่เฒ่าเอ้ยอืม
ป้าแม่ งานผมนายก็อันก็ช่วยน้ำติดจอยอยู่เด้
เอออันจูปกปักรักษาทั้งกล้วยทั้งอาเจียนทั้งรถทั้งเรือทั้งสมบัติพัฒคารที่ก่อนเจ้าเกิดเอ้ย
อตัวนี้เออเออเออเอ้ย กับยากับแม่ไว้เนาะ
อ่าจูรสมตาคุณะคุณะเด้อไปมาก่อนเจ้ากลัวเบียดกลัวจังให้กลัวนะกันเจ้าสมตาเลย
จ้าจุง้อย
อ่ะครบแล้วนะ
ไม่รอบเต้
อ๋อท่านครบ
ต้นไม่รอบ
อ่ะจ่าเทินเลยไม่เท่าเอ้ย
เออจ่าเดี๋ยวจ่าเตือนจ่าเตือน
อืม อ่ะจ่าแล้วจ่าเทินงอยแล้วงอยเทินเนี่ยจานไปใจจานไปจูนจานกลับตลบอันตัวเด้อ
ตัวเด้อจ่าเอ้ยเด้อ จ่าแล้วก็จ่าคนกับเจ้าเด้อตัวนี้เด้อ
อุดมสมพรองค์กรอันเจ้าเด้อ อันมั่งมีที่ทุกเด้อปลาแยงแกงตามกลมนางกับจิกวัดจิกวัดจูเด้อแม่เท่าเอ้ย รู้เดิมนะกวัดกวัดหัวหน้าตุ้ยเดิมเนี่ย
โอ้ยตังไงแล้วเนาะตังไงที่กวัดตะนุ่ง
แล้วนั้นจะตัวปัญหาตัดเย็บเลย
เนื้อว่าลายยิงลาเตเด้อเนี่ยตามใจเอ้ยเนี่ยตามกระเรนเอ้ยกระบวนกตีได้จำนู่นจำยาจำนู่นแล้ว
อ่ะ เออแดง
ลุงอัน
บอลนะ ครับอ่าวันนี้นะครับก็ได้ทำพิธีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่าบารมีพระครูพระกรรมนะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสากลโลกนี้จงมาอุปถัมภ์ขอบารมีพระครูพระกรรมนะครับที่ชาวช้างเคารพนับถือแล้วก็ทุกท่านทุกคนนะครับจงมาปกป้องอ่าจงมาอุปถัมภ์ขออ่าจงมาอุปถัมภ์ขอบารมีพระครูประกรรมจงมาปกป้อง ขอบารมีพญาคชสารนะครับจงมาคุ้มครองให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แล้วก็ญาติสนิทมิตรสหาย ญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับขอให้ทุกท่านทุกคนมีเงินล้นถังมีสตางค์เต็มบ้านมีเงินล้านไหลเข้าบัญชีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตกันทุกทั่วหน้าทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธ
สวัสดีครุับ